อายุเยอะขึ้นผิวเหี่ยวย่นใบหน้าหย่อนคล้อย ถ้าไม่อยากเจ็บตัวโปรแกรม Ultraformer MPT อาจเป็นคำตอบของคุณค่ะ โปรแกรม Ultraformer MPT นะคะ เป็นเทคโนโลยี อัลตราซาวด์ความเข้มข้นสูง ที่ยิงเข้าสู่ใต้ผิวหนังนะคะทำให้เนื้อเยื่อเกิดการหดตัวและกระชับมากขึ้น และเกิดเส้นใยคอลลาเจนใหม่ๆนั่นเองค่ะ โดยการรักษาด้วย Ultraformer MPT นะคะ ผู้เป็นแพทย์สามารถรักษาได้โดยใช้การยิงพลังงานถึง สี่ รูปแบบด้วยกันทำให้สามารถครอบคลุมได้ถึง สาม แง่มุมของการรักษา คือการสร้างความกระชับนะคะ การสลายไขมัน และการปรับปรุงคุณภาพผิวค่ะ โดยเอกลักษณ์ของ Ultraformer MPT นะคะ อยู่ที่เทคโนโลยี Micropulse นั่นเองค่ะทำให้การยิงพลังงานนะคะ มีความเร็วและต่อเนื่องสูง ช่วยในเรื่องประสิทธิภาพการรักษา แล้วก็ลดความเจ็บของคนไข้ได้เยอะเลย อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Ultraformer MPT นะคะ คือเขาสามารถรักษาได้หลายระดับความลึกมากๆเลย ระดับแรกนะคะ คือชั้น สแมส เป็นชั้นที่เราทำการผ่าตัดยกหน้านั่นเอง เมื่อเกิดเส้นใยมากขึ้นในชั้นนี้นะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าดูตึงยกกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถส่งพลังงานเข้าไปในชั้นหนังแท้ เพื่อลดความหลวมของผิวและเพิ่มเส้นใยคอลลาเจนในชั้นหนังแท้ได้อีกด้วย ส่วนริ้วรอยเล็กๆ เช่น หางตานะคะ ตรงมุมปากนะคะ ก็สามารถใช้หัวตื้นสุดเพื่อเก็บงานได้นะคะ นอกจากนั้นนะคะยังสามารถยิงพลังงานลงสู่ชั้นไขมันนะคะ เพื่อสลายไขมันบางส่วนและเพิ่มความกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ โปรแกรม Ultraformer MPT นะคะ เหมาะกับกลุ่มคนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งเลยก็คือกลุ่มที่มีความหย่อนคล้อยของใบหน้านะคะ กรอบหน้าเริ่มไม่ชัด เริ่มรู้สึกว่ามุมปากตกแก้มตกนะคะ สองก็คือคนที่รู้สึกว่าผิวหลวมนะคะ อยากมีผิวที่แน่นขึ้น ต้องการสร้างเส้นใยคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเพื่อให้ผิวแข็งแรงขึ้นค่ะสามนะคะ คือคนที่เริ่มมีริ้วรอยตื้นๆละตรงมุมปากหรือว่าตรงหางตานะคะ หรือว่าคนที่รูขุมขนเริ่มกว้างตามอายุก็สามารถมาเก็บงานผิวสร้างเส้นใยคอลลาเจนเพิ่มขึ้นได้ค่ะสี่นะคะ คือคนที่มีไขมันส่วนเกินนะคะ ต้องการสลายไขมันบางส่วนใต้ผิวหนังและเพิ่มความกระชับค่ะห้านะคะ คือคนที่ต้องการแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยของใบหน้านะคะ แต่ว่าไม่อยากผ่าตัดค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดความรู้เกี่ยวกับสุขภาพผิวนะคะ และเทรนด์เทคโนโลยีความงาม สามารถกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยค่ะ